เนี่ยเห็นนี่เห็น อันไงอ้าว ไหนอ่ะ อ้าว
ตอนแรกติดอยู่นะ
ใช่พอแกเดินสะดุดอ่ะก็ดับเลยไงไฟอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อีก2 นาทีนะคะเพื่อนๆจะครบ อ๋อรอลูกๆอยู่จ้า หนูออกมาทำคลิปก่อนลูกยังไม่กลับหรอก ลูกยังไม่กลับมากมายค่ะคลิปนี้พิมพ์ขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ
ใจไหมคะ
ส่งเลยค่ะ มองไม่เห็นพี่ มันมองไม่เห็นเลยค่ะ
เย็น
มาจ้ามาลอยด้วยกันน้องติ๊กไปลอยที่ไหนคะ เจอสาวๆอีกแล้วเนี่ย ยิ้มก่อนอะไรนะ เนี่ยของ อีก1 นาทีค่ะพี่แอลน้องติ๊ก ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ สวัสดีทักทายกันนะคะ ชมบรรยากาศลอยกระทงหน้าหมู่บ้านศิวรัตน์ของเรานะคะ ค่ะพี่แอลสวัสดีจ้าน้องปิยดา ตรงนู้นมัน
ป่ากลับบ้านนะ
คอหมูย่างค่ะ
โอ้ย
แถวนี้แหละนะคะสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ มาลูกชิ้นร้านเพื่อนอีกแล้วนะคะ
จ้ามาสองรอบแล้ว
อันนี้ไลฟ์สดค่ะ
จ้า
สาวๆแต่งตัวสวยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ส่งกำลังใจให้กันค่ะจิ๋ว
โอ้ยน่ารักจังเลย
นั่นแหละ กระทงจิ๋ว
น่ารัก
ไหว ตรงนี้ก็ซาลาเปาค่ะ ไปไหนแล้วพี่จิม
ตอนแรกติดอยู่นะ
ใช่พอแกเดินสะดุดอ่ะก็ดับเลยไงไฟอ่ะ
สวัสดีค่ะ
จากทำงานกันเลยค่ะ เลยทำคลิปก่อนค่ะ คุณวันทองสวัสดีค่ะ พี่แอลทักทายน้อง
รับอะไรดีคะ
ร้านลุงในหมู่บ้านนะคะ
รับอะไรดีคะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
มันย่างครับ
อ๋อมันย่างค่ะ ไม่ได้ออกยังไม่ได้ลอยค่ะทำคลิปอยู่ อันนี้ถ่ายทอดสดอยู่ไลฟ์สดอยู่ จ้ะ ส่งกำลังใจให้กันเนาะ น้องติ๊กสวัสดีพี่แอลค่ะ อีกหนึ่งนาทีค่ะพี่แอลน้องติ๊ก ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ยัง การมันโทรหาหนูแล้วหนูไม่ได้รับมันอ่ะไม่รู้อยู่ไหน
ก็เห็นเขาเดินอยู่นะ
เอาเหรอเดี๋ยวหนูเดินขอบคุณมากค่ะไมค์ค่ะคลิปนี้พิมพ์ขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ มาค่ะน้องติ๊ก หน้าหมู่บ้านค่ะ หน้าหมู่บ้านนะคะคนเยอะค่ะ ตรงนี้คึกคืนค่ะ
ร้อนอยู่ครับ อันนี้30ครับ ผสม
ค่ะเพื่อน
ค่ะกระทงเล็กนะคะ
ๆกระทงจิ๋ว
กระทงจิ๋ว ค่ะ แล้วเดี๋ยวให้ดูกระทง
มันไม่สว่างค่ะพอดีไฟเขาดับก็เลยจะยืนอยู่จุดนี้ก่อนนะคะ สลัดค่ะสลัด เห็นแล้วพี่ ไฟ ลูกชิ้นเขาอร่อยค่ะเจ้านี้ค่ะ เอาไหมคะสวัสดีค่ะยายแว จากทำงานกันเลยค่ะ เลยทำคลิปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะไมค์ค่ะคลิปนี้พิมพ์ขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ
อยากเอาเสื้อผ้ามาใส่ให้หนู ใน
ไหว ตรงนี้ก็ซาลาเปาค่ะ จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ร้าน หมูสะเต๊ะค่ะ หมูสะเต๊ะสิริวัลนะ
ตอนแรกติดอยู่นะ
ใช่พอแกเดินสะดุดอ่ะก็ดับเลยไงไฟอ่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แอลน้องติ๊กและทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์สดไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะขอบคุณจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ
มันคือเม่นนะ ได้ ใหญ่ไงเห็นไหมเม่น
ดูเด็กๆนะคะ
อ๋อนึกว่าคุณขายที่ไหนมาอุดหนุนหน่อยค่ะขนมนะคะ
ขนมนะคะ
มีนะคะบะหมี่คุกก็มีนะคะน้ำอ้อย10 บาทเลยค่ะ
ค่ะ ถ่ายทอดสดอยู่อะ
ถ่ายทอดสดไลฟ์สด
ไลฟ์สดไลฟ์สด
กระทงสวยๆ
กระทงสวย
คนเนี่ยพิการเหรอไปไหนอ่ะ
ไม่รู้โทรหาอยู่แต่หนูยังรับไม่ได้ไง มาอีกรอบละ เดินมาอีกรอบละหอมมากเลย นี่ก็กล้วยค่ะ ได้เหรียญนะยัง ได้เหรียญ
ขายได้นะคะ
วนอยู่แถว
มันคือเม่นนะ ได้ ใหญ่ไงเห็นไหมเม่น
ดูเด็กๆนะบอกมานะคะพี่แอล มีกระทงขายด้วยค่ะ เล็กๆน่ารักค่ะ โอ้ยคนขายรูปหล่อจัง
สวัสดีครับก่อนลูก
หันหน้ามาหน่อย
คนไปละไป
ให้ย้อนแสง
ป้าภูขอจุดพลุตรงไหนอ่ะ
ยังไม่จุดยังไม่จุด
ป้าภูอยู่ตรงไหนอ่ะ
ค่ะ ถ่ายทอดสดอยู่อะ
ถ่ายทอดสดไลฟ์สด
ไลฟ์สดไลฟ์สด
กระทงสวยๆค่ะ
กระทงสวย ไหว ตรงนี้ก็ซาลาเปาค่ะ ซาลาเปาค่ะ พอดีไฟดับ หอมมากเลย
28อย่างเดียว